ไบนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นสกายวอลผมว่าจะเปลี่ยนเล่นบ้างนะ มาเดี๋ยวมาเล่นสกายวอลเลย นี่ เดี๋ยวรอ part หน้านะครับ รอให้น้องๆ คอมเมนต์บอกพี่เลยว่าจะให้เล่นอะไร เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวดูลิงก์ใต้คลิปนะครับ ว่า ไม่ใช่ ผมจะดูคอมเมนต์ใต้คลิปว่าใครจะให้ผมเล่นอะไร เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นสกายวอลกันนะ เย่ เดี๋ยวรอ part หน้า ใครอยากให้ผมเล่นอะไรก็คอมเมนต์บอกเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ด่านอะไร ด่านนี้นะ ด่านนี้ไม่ให้ทุบ ปึ๊บ เปิดหีบ อุ้ยทุกของไม่ดีเลยวะ แล้วของอะไรกันไม่รู้ วันนี้เอาของกินกัน <coughs> ได้สี่แล้ว อุ้ยย้ายมังมุมอย่าเตะสิ ห้า ด่านนี้มันหาของอะยากไงฮะ ก็เลยต้อง เฮ้ย ทุบใยแมงมุม เฮ้ย ทุบอย่างนี้ดีกว่า ทุบยังไงวะ ให้มันง่ายๆ ทุบอย่างนี้ แล้วก็เปิดหีบ โอเค เรียบร้อย ใส่ไปเลย แครอทแล้วก็น้ำมีถังหนึ่ง เฮ้ย มันไปถึงตรงกลางแล้วเหรอวะ เฮ้ย เชี่ย แอดมินไอ้สัตว์ แม่งบินได้ ไม่แอดมินมันก็โปรอะ เอาดิ เชื่อผมดิ ไม่แอดมินมันก็โปรเอาอะ แม่งบินเอาเลยเมื่อกี้ ฉันจะจัดตาแม่งบินมาเลย แม่งตีตก ไม่แอดมินมันก็โปรนะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นแอดมินนั่นแหละ เอ๊ะ ตอบกันหมดเลย เฮ้ย ฮ่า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  เฮ้ย ตายห่าแล้ว เออ โดนลาวาไม่ตายอีก เออ เออ นี่ไง ออก ปึ๊บ ไปเล่นต่อดีกว่า โห เยี่ยมันมาจากไหนวะ ไม่ได้สังเกตเลย โอ้ย แมปไม่โหลดอีกแล้ววะ แมปไม่โหลด นายทำเซนเหมือนเรียนมานะอเล็กเมื่อกี้นะ มันชอบหลอยตูด มันหมารอบกัด เออ สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม อย่าเอาแมปเก่า โอเค นี่แมปใหม่วะ ของถือว่าใช้ได้อยู่นะ ไม่ถึงกับแย่มาก ปุ๊บ ใส่ถุงเท้าไปเลย มีอะไรไหม อุ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ มา มา นี่ รอบนี้ของดีอยู่นะ ของดีนะไง โอเค มา พร้อมบวก พร้อมบวก แต่ตรงกลางเนี่ยแบบ ผมจะบอกเลยว่า ของดีมาก ผมเสียบล็อกแหละ ต่อไปอย่างงี้กัน อุ้ย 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 บล็อกแรกกับเมื่อกี้ ใช่ไหม นั่นไง ว่าแล้ว GGWK กาย นี่ เปิดหีบเอา ปั๊บ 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 มา ใครอยากได้อยากโดน ใครอยากได้อยากโดนนี่แหละ ใครอย่ามาหลอยตูดนะเว้ยนาย อุ้ย อุ้ย ใคร เอ้ย เฮีย ใครหลอยหลังวะ เอ้า เอ้ย เดี๋ยว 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 ใคร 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 เนี่ย ไอหินนายน่ะ หมารอบกัดนะ เดี๋ยว จะตัวเปล่า เฮ้ย เข้าเล่นเลย รอ ทำไมมัน <coughs> มืดๆ จังวะ <coughs> มันไม่สว่างอะ วาร์ปออกเลยว่ะ อึ๊บ นี่ รอคนเข้า เล่นกระโดดนี่แม่งเลย ไม่เอาละ ไปละ ไหนคนมันเล่นเข้าไหน อ๋อ เข้านี้กัน โอเค JGGWK กาย ห้า เจ็ด แปด โอเค เซิร์ฟเต็มละ อึ๊บ อึ๊บ กระโดดขึ้นได้ไหม กระโดดขึ้นได้ไหม กระโดดขึ้นได้ เออ ได้ เป็นไง เรา professional อยู่แล้ว <coughs> 19 อีก เฮ้ย ทำไมมันมืดๆจังวะ เซิร์ฟบั๊กแต่ทำไมมันมืด กลางคืนตลอด อ๋อ รู้แล้วด่านไหน ด่านที่มีลาวา ชึบ อุ๊ยของไม่ค่อยดีเลยว่ะตอนนี้ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะ อึ๊บ เรียบร้อย ต่อไปแมงมุม ปลาแม่งตกยังไงวะ ได้แล้ว โอเค อุ้ย snowball ว่ะ ใครต่อไปกลางก็มี เอ้า ต่อไป มึงไปตอนไหนวะ มึงโคตรเร็วเลยอะ ไปแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยอะ มึง professional นะเนี่ย ต้องไปด้วยละ เราต้องการบล็อกเหล็ก ไงเรา professional เรา professional เรา professional เราบล็อก อุ้ย นี่เรา professional นะนาย ร่วงเลย อู้ สัตว์จะเบาๆแล้ว นี่ มาเล่นต่อ เล่นต่อ กำลังมันๆ เซิร์ฟไหนวะ เซิร์ฟ อุ้ย ไม่ใช่เซิร์ฟนี้ดิ เซิร์ฟ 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 เซิร์ฟนี้ นี่นะ เข้ามาแล้ว <coughs> เปลี่ยนด่านใหม่ได้ไหม เอาแต่ด่านเก่าๆ มีแค่นี้อะด่านอะ ผมว่าด่านนี้เนี่ย ไม่กี่ด่านเองมั้ง เนอะ ตกคู่เลย ตายคู่ อึ๊บ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ด่านอะไรอะ ด่านนี้เหรอ แมปเก่าแล้วเนี่ย อุ้ย แต่ตอนนี้ผมว่าของดีนะ ของดีมากเลย ชุดเหล็กจะทั้งตัวแล้วเนี่ย ดูสิ แต่มันมีดาบปะ มีดาบไหม อุ้ย <coughs> ขวานเพชรว่า ขวานเพชรว่า เอาว่ะ เอาว่ะ ตานี้จัดไว้ดี จัดไว้เดะ เฮ้ย อันนี้ใส่ไปแล้วอะ ขวาน ไข่ปุ๊บ ธนู น้ำ โอเค ที่เหลือก็บล็อกอย่าแหลกแล้วกันนะนาย บล็อก ขอร้องนะ บล็อก อุ้ย บล็อก บล็อก เอ้ย บล็อก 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 อย่าแหลกนะ บล็อก บล็อก แหลกแล้วเรามีร้องนะ ตอนนี้ของโหดด้วย อุ้ย อุ้ย โอ้ กลัว เฮ้ย เรียบร้อย ได้แล้ว อุ๊ย เก็บ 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 อยากเจอ Stormtrooper ได้ไงนาย เอาขวานเพชรดีกว่าผมอะ มันจะแรงกว่าดาบนะ หรือว่า damage เท่ากันวะ มันไปแล้ว <coughs> นายทำอะไร นายทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร เอา เฮ้ย มันหายไปไหน รู้แล้ว เห็นแล้ว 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 เฮ้ย จะตาย จะตาย เฮ้ย โดย เฮ้ย เมื่อกี้มันแหลกมากเลยนะ เออ ความแหลกมัน เฮ้ย หัวร้อนแล้วเนี่ย หัวร้อน ทำไมมันแหลกๆ วะ แหลกอยู่ได้ อึ๊บ อึ๊บ ตก ฮึบ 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 หนึ่ง เริ่มได้ หุย เออ เฮ้ย แบบนี้จัดว่าได้อยู่ จัดว่าได้อยู่ โอ้ ได้อยู่ว่ะ ของใช้ได้อยู่ ไม่ถึงกับว่ากากเลยอะ จึ๊บ จึ๊บ ใส่ไปเลย <coughs> บล็อกอย่าแหลกนะ บล็อกอย่าแหลกนะ โอเค ใครตบกูวะ แม่งอะ <laughs> กูกำลังเปิดหีบอยู่ มาหลอยหลังกูทำไม โอเค เล่นอีกตาหนึ่งดีกว่า จะถึง 15 นาทีแล้วนี่หว่า อันไหน อันนี้ อันนี้ อ่ะ อันนี้แหละ ตู้ เนี่ย สามคนละ โดนเรา professional นะนาย เมื่อไหร่จะชนะกับเขาสักทีวะ ไอ้ professional สี่คนละ <coughs> ปึ๊บ ปึ๊บ ตกว่ะ ปึ๊บ หกคนแล้ววะ ปึ๊บ 19 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เริ่มได้ เซิร์ฟอะไร เอานี่ไง โอเค ก็ได้อยู่ ไม่มีเหมือนตาที่แล้ว เอาถุงเท้า หมวก เอาขวานมาด้วย โอเค ครบ ครบตัว ครบตุดนะนาย ครบชุดเลย แต่ว่าชุดกากๆ ไปหน่อยไหม ยังไม่มีใครต่อไปกลางว่ะ ปึ๊บ บล็อกอย่าแหลกนะ แหลกแล้วร้องนะเว้ย อ้าว เห็น เอาต่อทางนี้ก็ได้อะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เฮ้ย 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 มันปา มันปาว่ะ จะเอาใช่ไหมนาย อุ้ย อุ้ย มีคนต่อไปแล้วว่ะ มีคนต่อไปแล้วว่ะ กูไปด้วยสินาย <coughs> อย่าเอาคนเดียว มา เรียบร้อยแน่ เรียบร้อยแน่ เฮ้ย อย่า อย่าปานะ ได้ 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 โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เอาไลค์สัก 1,000 ไลค์ด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดี